ลือให้แซดคุณแม่สายแซบย่องเงียบหย่าสามีชายแท้แต่ไม่มีใครรู้ เล่นเอาชาวเผือกออกอาการอยากรู้อยากเห็นกันใหญ่ หลังเพจอรรถรสได้แชร์เรื่องราวชวนเผือกจากสื่อดัง Nine Entertain ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตรักที่จบลงแบบไม่มีใครรู้ของนางเอกตัวแม่ และสามีชายแท้ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ถ้าจะใบ้กันขนาดนี้ก็เฉลยไปเลยค่ะคุณพี่ เมื่อ Nine Entertain พาดข่าว คุณแม่สายแซบย่องเงียบหย่าสามีชายแท้ โดยในเนื้อหาข่าวยังหย่อนคำใบ้มาอีกด้วยว่า คุณแม่สายแซบระดับตัวท็อปตัวแม่ตัวมัม อยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า สิบ ปี มีทั้งผลงานเพลง ละคร หนังโด่งดัง ไม่เชื่อท้าให้ลองเช็คเรตติ้งดู ชีวิตดีหรูหราฟู่ฟ้าราวกับเจ้าหญิง แต่งงานกับคุณสามีชายแท้มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชื่อดั่งเทพนิยาย กราฟชีวิตคือขึ้นสุดก็เคยมาแล้ว ดิ่งสุดก็เคยมาแล้ว ส่วนจะเป็นใครกันนั้น ก็ขอให้ไปทำการบ้านกันเอาเองนะคะ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตแห่เดากันใหญ่ บอกเลยว่าจากคำใบ้คือชัดเจนมาก ใช่เลย แต่จะให้ชัวร์ก็รอเจ้าตัวออกมาชี้แจงจะดีกว่าค่ะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมข่าวเราจะรีบมาอัปเดตให้ทันทีเลยละค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ